พ่อค้าขายชากาแฟในตลาดปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ นายประยูรแก้วโต มีท่วงท่าลีลาการชงกาแฟที่หนักหน่วง ผสมผสานการชักชาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจีน ไว้หนวดไว้เคราเหมือนจอมยุทธในแบบหนังจีนกำลังภายใน ซึ่งนายประยูรเปิดเผยว่าตนเองขายชาและกาแฟมาเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งตอนแรกก็แต่งตัวตามปกติ แต่เพื่อต้องการให้เป็นที่จดจำและสะดุดตากับลูกค้าจึงได้แต่งตัวลักษณะของชาวจีนโบราณ ประกอบกับเมืองปากน้ำโพหรือเมืองนครสวรรค์ มีชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมาก จึงเลือกแต่งกายตามรูปแบบดังกล่าว ซึ่งก็ได้สร้างความสนใจให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ชื่อร้านกาแฟกำลังภายในก็เป็นชื่อร้านที่ตนเองตั้งขึ้นมา เนื่องจากต้องการให้ลูกค้าจดจำได้ง่าย ประกอบกับการมีลีลาท่าทางเหมือนการใช้วิทยายุทธหรือกำลังภายในของจีนและมีท่วงท่าในการชงชาหรือกาแฟที่มาจากจินตนาการ นำลีลาการรำไทเก๊กมาชงกาแฟ จึงเป็นเอกลักษณ์หรือจุดเด่นของลูกค้าและผู้ที่พบเห็นโดยทั่วไป และนอกจากนี้ยังได้คิดสูตรการผสมผงชาตามสัดส่วนที่กำหนด จึงได้รสชาติชาที่แตกต่างจากร้านอื่นๆ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดจะใช้เวลาในการชงประมาณ แปด นาที ก็จะได้ชาหรือกาแฟหนึ่งแก้ว ส่วนการขายในแต่ละวันจะขายได้ไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบ แก้ว และจะไม่สามารถทำได้มากหรือเร็วกว่านี้ เนื่องจากตนเองต้องการให้ชาหรือกาแฟที่ชงมีรสชาติดีคงเดิมเหมือนกันทุกวัน
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน